เราจะไปที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับวันนี้ผมคุยกับพี่เบนไว้แล้วนะครับว่าผมจะลองขี่รถดูคาติของพี่เขานะครับ
เฮ้ย
เอา เฮ้ยเป็นไปได้นะนี่
เฮ้ย ขับเลย
เอ้ยเป็นไปได้นี่ ว่าเราไปดูคันนั้นเลยดีกว่าแล้วอย่าเราลองขับคันนั้นเลยเราลองขับคันนั้นเลยเราลองขับคันนั้นเลย โอ้คันนี้มันมันสีแบบแป๊ดแป๊ดจังเลยมันเป็นตัว limited อะไรป่ะครับ
เป็นสีพิเศษสีคอเซ่ครับ
สีพิเศษผมว่าออกไปลองสตาร์ทตรงนั้นดีกว่านะ เลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปลอง test หน่อยนะว่ามัน
จัดไปฮะ
ว่ามันเป็นยังไงเอ้ย
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรง คำพูดที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาภายในรายการเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโวอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน DaivoRacingShop นะครับผมเอ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อท่อนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง DaivoRacingShop นะครับผมก็จะมีแอดมินเอิร์กตอบตั้งแต่หกโมงเช้านะครับถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับส่วนจัดส่งก็วันเดียวถึงนะครับผมจากกรุงเทพเชียงใหม่ก็วันเดียวถึงเลยก็ผมมีบริการขับฟีโน่ไปส่งนะครับถึงเชียงใหม่เลยวันเดียวถึงนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางหน้าเพจได้นะครับนี่อันนี้ก็เตรียมที่จะไปส่งละอันนี้ส่งไปที่ อเมริกา ใช่
ไปไกลนะ
ส่งไปให้อเมริกาส่งไปให้พวกลอสซงลอสซี่ใส่อะไรพวกเนี้ยเออใช่
วันเดียวถึงเหมือนกัน
เอ๊ะเขาอยู่อิตาลีเปล่าวะคนละประเทศนะโอเควันนี้เราจะไปไหนกันรู้ป่ะ
ไปไหนพี่
วันนี้เราจะไปร้านดีเจริญยนต์
เฮ้ย
ละเห็นบอกว่าจะออกรถใช่ป่ะ
ใช่
เอ้วันนี้เลยว่าจะเอาคันนี้ไป turn ทั้งหน่อย เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
คำเป็นขำไปล้อนี่สี่หมื่น
เฮ้ย
โช้คนี่หกพัน
เฮ้ย
เบรกนี่สามพัน
เฮ้ย
นี่ รถอีกสองหมื่น รวมกันไปแล้วหกหมื่นโอ้โหคันนี้เจ็ดหมื่นนะเอาดิ อา สาม อา สาม เท่าไหร่ อา สาม ซื้อมากี่บาท
แสนหนึ่ง
โอ้โหนี่เจ็ดหมื่นจะได้แล้วนะ
โอ้โห
โอ้ถ้างั้นให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
ซื้อมาใหม่ด้วยนี่สวยปะล่ะ
เฮ้ย
เต้เป็นคนเลือกให้แล้วก็
อ้าว
วันนี้เดี๋ยวเราก็เดินทางกันไปเลยดีกว่าร้านดีเจริญยนต์อยู่นู่นโอ้โหไกลโคตรโคตรไกล
โคตรไกล
ไกลสัสๆไปเราไปเลย เฮ้ยตีไปด้วยไหมเนี่ย
อะ
ไปด้วยป่ะ
ไม่ไปอ่ะ
เตรียมตัวไปเตรียมตัว ฮะ
ไม่ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
เล่นเกม
เกมอะไรวะ
ไอ้คอยมาสเตอร์เนี่ย
อะไรวะ
คอยมาสเตอร์เนี่ย
เป็นไงบ้างอ่ะ
แม่งเสียตังค์ไปเป็นพันเลยเนี่ยเติมแล้วเติมอีกแม่ง
โอ้ มึงจะไปเล่นให้เสียทำไมนี่มึงเล่นสวิตบนนาซ่านี้
ทำไมอ่ะมันเป็นแบบไหนอ่ะ
ไอ้มันก็เป็นเกมสปินคล้ายแบบนี้แหละเล่นแล้วได้เงินไหมนี่
ไม่ได้ดิ
โอ้โหเล่นแล้วไม่ได้ไปเล่นค่ายนี่ดีกว่าค่ายเกมพี่นอยดีกว่า
เนี่ย
อ่า แอท จี เค เก้าหนึ่งหนึ่ง
แอท จี เค เก้าหนึ่งหนึ่ง
ใช่ถ้าบอกว่ามาจากช่องพี่นอยนะจะได้โบนัสพิเศษคือสมมุติเติมหนึ่งร้อย
อ่า อ่า
ได้สองร้อย
เอ้ย
เติมหนึ่งพันได้สองพัน
โอ้สองเท่า
เติมหนึ่งหมื่นได้สองหมื่น
อุ้ย
ใช่ได้สองเท่าแต่ว่าสำหรับร้อยคนแรกมาดูเกมพี่นอยเลยดีกว่านี่ไอเกมนี้เลย
นี่
Sweet Bonanza ที่แนะนำไปครั้งก่อนอ่ะนี่ Sweet Bonanza ที่ว่ามันเป็นไอ้นี่ไงแต่ว่าอันนี้มันเป็น look แบบคริสต์มาสมันเพิ่งอัปเดตใหม่
อ๋อเฮ้ยภาพสวยว่ะ
ให้เข้ากับภาพสวยลื่นเล่นได้ทั้ง Android iOS อันนี้อะไรเนี่ย
iOS
แต่อันเนี้ยเล่นแล้วมันได้เงินอันเนี้ยเล่นได้เงินป่ะ
ไม่ได้เสียอย่างเดียวเลย
โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้มเนี่ยอันนี้เล่นแล้วได้เงินแค่เลี้ยงลูกกวาดให้มันติดต่อกันสี่อันห้าอันได้โบนัสพิเศษไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ยง่ายจัง
แล้วแล้วถ้าแล้วถ้ามันมีคูณนะก็คูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆคูณไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างมีคูณหกคูณสิบเนี่ยก็คูณไปเลยเรื่อยๆโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยง่ายว่ะ
เออแล้วตอนนี้มันมีสามารถเติมโบนัสพิเศษด้วยนะเติมโบนัสพิเศษคือสมมุติว่าเราอยากให้มันคูณใช่ป่ะเราก็ต้องกดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราซื้อโบนัสพิเศษเนี่ยก็คือซื้อโบนัสคูณเลยคือบอกบอกได้เลยว่าถ้าซื้อไปเนี่ยคือไหลมาเทมาเลยเงินไหลมาเทมาเลย
อ่า
จริงๆอันนี้คือแบบหาง่ายจริงๆเลย
โห
เนี่ยแค่นี้เองดูดิ
เออมันดูเล่นง่ายกว่านี้นะ
ใช่ add ไลน์ไปที่ แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง
เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง
อ่ะบอกว่ามาจากช่องพี่นอยนะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยเอากดเข้าไปเลย
โอ้
add เลยเนี่ย
ไหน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 
ต้อง add แล้ว นี่
นี่เฮ้ย
add ไปเลยเนี่ยเห็นไหมขึ้นแล้ว
แอดโจ๊กเกอร์เก้าหนึ่งหนึ่งเฮ้ย
ใช่เก้าหนึ่งหนึ่งในเนี้ยก็มีเกมเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่มีแค่ Sweet Bonanza นะนะเห็นไหมตอบแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
ตอบไวเกิน
มาแล้ว
เห็นไหม เนี่ย
ดูดิ
แค่นี้เองแล้วสวยมากเข้าไปเล่นเกมสวยมากเอองั้นเดี๋ยวเราไปร้านดีเจริญยนต์กันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมน้องๆก็เดี๋ยวโอ้เราจะไปที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับวันนี้ผมคุยกับพี่เบนไว้แล้วนะครับว่าผมจะลองขี่รถดูคาติของพี่เขานะครับคันที่เขาทำลงสนามวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาใช้เราขี่หรือเปล่านะครับผมเอ๊ะแล้วเราจะทำรถเขาล้มหรือเปล่านะครับก็ไปดูกันเว้ยไปเลย
โหดูดิ แน่นอน
เอ๊ะอันนี้ร้านขายรถป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวผมจอดก่อนแล้วจอดตรงนี้ได้เลยป่ะเนี่ย
ได้เลยครับได้เลยครับ
อันนี้น้องน้องเป็นใครเนี่ย
เออเป็นเด็กครับ
อ๋อเด็กเหรอเออไปเรียกเจ้านายหน่อยเดี๋ยวเรียกเจ้านาย
เอา เอาได้ครับ ผู้จัดการครับ
โอเคครับ
เอออ้าวสวัสดีครับอันนี้เจ้าอันนี้เจ้าของร้านครับ
ดีครับ ใช่ครับ
อ๋อเหรอผมว่าเนี่ยรถรถคันนี้รถป๊อปผมเนี่ยผมว่าจะมา turn เอาบิ๊กไบค์สักคันนึงครับ
จัดไปเดี๋ยวลองดูก่อนว่าดูคันไหนเดี๋ยวผมตีราคาพิเศษให้
เออใช่ แต่ขาผมขาผมไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเลยว่าจะลองดูก่อนว่าคันไหนไหวก็ซื้อคันนั้น
อ่าลองดูครับ
ใช่ถ้ารุ่นที่แบบฮิตๆกันตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นอะไรอ่ะ
ฮิตฮิตหรอสี่สูบเรียงฮิตหมดทุกรุ่น
สี่สูบเรียงเออผมชอบเสียงแบบสี่สูบอ่ะ
นี่มีคันนี้คันนี้ท่อเพาะ
โห อันนี้รถโหรถอันนี้รถคุณหมดเลยเหรอ
ใช่
โหรถโคตรเยอะ
นี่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 คันนี้คันนี้คันนี้
อันนี้รถรุ่นอะไรครับเนี่ย
Z พันเอ้ย Z เก้าร้อย
Z เก้าร้อยโอ้โห Z เก้าร้อยนี่มันกี่สูบครับเนี่ย
สี่ร้อยซีซีครับเอ้ยเก้าร้อยซีซี
เฮ้ย เก้าร้อยซีซี
สี่สูบ
เฮ้ยคนดูดูท่อดิ เฮ้ย นี่ท่อเขาดีนะ
ก็ดังโดยประมาณดังโดยประมาณนะ
ดังโดยประมาณนะดังเพราะนะคันนี้แล้วถ้าผมซื้อนี่มันจัดไฟแนนซ์ได้ป่ะผมไม่ค่อยมีเงินสด
จัดได้ครับก็เนี่ยนี่ราคาราคามันก็จะสองเก้าเก้า
เท่าไหร่ สองเก้านี่อัตราเร่งเหรอครับหรือว่าอะไร
ลดได้อีก top speed
top speed อ๋อ top speed ตามราคาเหรอ
อันนี้ ราคา
เออผมลองคล่อมได้ไหมนี่
ได้ได้
ได้เหรอ เฮ้ยถ้าคล่อมได้นี่เอาเลยนะคนดูจะไหวปะวะรถมันน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณสองร้อยนิดนิดสองร้อยสองร้อยยี่สิบโล
โอ้น้ำหนักสองร้อยเลยเหรอโอ้ยอันนั้นก็จ้าบอ่ะโอ้
โดยประมาณนะ
อันนั้นขายป่ะครับ
อันนั้นผมจะเซ็ตลงสนาม
อ๋อเซ็ตลงสนามแล้วถ้าแล้วอันนี้ขายไหมครับ
ถ้าเอาก็ขาย
อ๋อขายนะครับโอเคเดี๋ยวเราเราคันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ Z เก้าร้อย โอ้ตะคิว ตะคิวของจริง โอ้
เอา
โอ้ใหญ่ปะ ใหญ่ปะเหมาะปะใหญ่กว่ารถเยอะปะ
เดี๋ยว
เยอะเลยเหรอ
เยอะเลย
เฮ้ยถ้ายกนี่มันยกขึ้นไหมคันนี้ยกล้อได้ไหม
ยกได้
ยกได้เหรอโอ้ยเฮ้ยเรายังไม่เคยยกล้อนะกงนักเก็ตเลยนะเคยยกมาแล้ว Z แปดร้อยตอนนี้เป็นซากไปแล้ว ใช่ เดี๋ยวผมไปดูสปอร์ตหน่อยดีกว่า
อ่าสปอร์ต
สปอร์ตเอาสักประมาณตอนนี้มัน
สปอร์ตจะมีแถวนี้
สี่สูบแบบสี่สูบราคาไม่แรงอะไรเงี้ย
ไม่แรงก็หก อาร์
สปอร์ตโอ้ ใช้ได้หกเลยเหรอ
แต่นี่หก
แล้วอย่างนี้คันเท่าไหร่ครับเซเว่น
อันนี้ก็สามแสนกว่าบาทครับ
สามแสนกว่าโห
อันนี้ราคายังไม่ลด
เฮ้ย สามแสนเดี๋ยวผมลองคอมลองคอมหน่อยได้ไหม
อ่าได้ได้ครับ
ไม่เป็นไรอันนี้ชิวๆครับไม้ผมมันชิวๆแล้วปล่อยเพลเลย เดี๋ยวผมจะเดินแบบไม่ใช้ไม้โชว์เลยแล้วกันเทปนี้โอเคป่ะ
เย่
โอ้นี่มันสปอร์ตกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะอย่างนี้เขาเรียกว่า super sport ป่ะครับ
นี่สปอร์ตเลยครับสปอร์ตสายสนามเลย
สปอร์ตเลย โอ้อย่างนี้เครื่องมันจะแรงกว่าพวกเออ ซี บี หกห้าศูนย์นะครับหกห้าศูนย์มันหกหกร้อยห้าสิบใช่ไหม
แรง แต่นี่หกร้อย
หกร้อยแต่ว่าแรงกว่าวะ
แต่แรงม้าเยอะกว่า
อ๋อ เพราะอะไร
ก็มันเป็นรถสายสนามนะ
อ๋อสายสนามอ๋อนี่ที่ติด จี พี เอส
มันโกหลงทาง
อ๋อกูหลงทางเวลาขี่ในสนามไงสามารถเปิด
ไม่เวลาพวกเนี้ยในในเข็มมันไม่เที่ยงความเร็ว
จี พี เอส
top speed มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง
จับ จี พี เอส เที่ยงกว่า
อ๋อ อะไร อ่ะอย่าแล้ว safety safety หน่อย safety หน่อยพร้อมยังพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม โอ้คันนี้สูงอ่ะ สูงกว่าคันเมื่อกี้เยอะเลย
อุ้ยอุ้ยขาลอยเลย
เอ้ยเดี๋ยวขอวางฝั่งนี้ดีๆก่อนอันนี้จับอยู่ปะเนี่ย
ลอยเลยอ่ะ
ขับอยู่
ปล่อยดิ
ปล่อยแล้ว
เฮ้ย
เอา เฮ้ยเป็นไปได้นะดิ
เฮ้ย ขับเลย
เอ๊ะเป็นไปได้นี่ อันนี้คอมคอมครั้งแรกเลยนะรถสปอร์ตปกติเราคอมอะไรนะ อาร์ สิบห้า อยู่ที่ร้านใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมีความหวังให้ในคนดูถ้าอยากให้จัดนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะได้โทรบอกเซลเบนซ์ให้โอนตังมาเลยเอ้ยไม่ได้เราโอนตังให้เซลเบนซ์เลยไอ้ คุณเบนซ์ว่าผมขับได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่าสบาย
สบายเลยนะไม่ลมแปะก็แหกโค้งอ่ะตรงละเห็นว่ามีแบบแนวแบบฮาร์เลย์ด้วยไหมแบบ
ฮาร์เลย์ก็มีมีอยู่นู่นแต่มันหนักกว่านะ
ต่ำๆผมน่าจะค้ำง่ายกว่าไหม หนักกว่าแต่ว่าเตี้ยกว่าวะ
รู้สึกหนักเลยแต่มันจะเตี้ยบึกเลย
เฮ้ยลองไปดูวะ นะ
เราไปดู
โอ้ แนวนี้คุณคุณก็มีเหรอคุณเบนซ์ โอ
มีฮะ อันนี้จะเป็นคาเฟ่ฮาร์เลย์
้
cafe racer ด้วย
ครับเลเซอร์หมายถึงว่าเขาเลเซอร์ไว้เหรอครับหรือว่าไง
ขามันจะไปอยู่ข้างหลังปกติฮาร์เลย์ขาต้องอยู่ข้างหน้าอะอันนี้ขาจะเทไปข้างหลังเป็นรถสปอร์ตแล้วก็แฮนด์จะเป็นทรงแบบจับโช้คหน่อย
อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ยผมอยู่ร้านอะไรครับเนี่ย
ดีเจริญยนต์ครับ
อ๋ออันดังไหมครับร้านนี้
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ยอด sub เท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณล้านนิดๆ
น้อยกว่าผมสามแสนผมเจ็ดแสนไง
อ๋อครับ
แสนครับน้อยกว่าผมต้องเหนื่อยหน่อยถ้าจะถ้าจะเท่าผมมันต้องเหนื่อยหน่อยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็บินละ ช่องก็ไปโอ้เฮ้ยหนักอยู่นะ แฮนด์ก็หนักอยู่นะ
หนัก หนักเลยอันนี้หนักนะครับ
โอ้ได้วะโอ้ มันนอนขี่แบบนี้เหรอครับคุณเบน
ใช่
เฮ้ย
อันนี้เป็นการขโมย
การขโมยเอ้ากูเป็นขโมยแล้ว ว่ามันนอนขับอย่างนี้มันจะดีเหรอครับไอ้นี่มันหมอบกว่าสปอร์ตอย่างเงี้ย
หมอบกว่า
หมอบปะ
ทั้งหมอบทั้งหนัก
ถ้าใส่หมวกก็คือติดถังแล้วตอนเนี้ยเมื่อก่อนผมก็ชอบนะไอ้พวกฮาร์เลย์แต่ว่าตอนเด็กๆมันกำไม่กำประกับมันไม่ครบก็เลยไม่ได้ขับ ก็เลยขับรถป๊อปแทนรถป๊อปนี่กำได้สองอันอ่ะ ได้พูดอะไร เดี๋ยวผมขอเอ่อเดินดูกิจการก่อนแล้วกันนะครับ โอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย ซี บี หกห้าศูนย์
ซี บี หกห้าศูนย์
แต่ผมสังเกตรถของคุณเซลเบนนี่คือแบบใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เราจะคัดสภาพ
รถอันนี้รถล้มเก็บสภาพมาใช่ไหมครับ
นะเก็บย้อมมาอย่างดีเลย
ย้อมดีเลยนะครับแล้วไมค์กอไหมครับ
โอ้ยจะเหลือเหรอ
อ๋อไมค์ศูนย์ไมค์ร้อยไมค์สองนี่ก็กอหมดเลย
ไม่ใช่ไม่แท
เฮ้ยไม่ใช่
้
ไมค์แท้ไมค์แท้แต่ตัวเลขไม่แท้ใช่ไอ้คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นี่
สองแสนกว่าบาทครับ
สองแสนสามอย่างนี้บิดได้สองร้อยสามสิบห้าป่ะนี่ น่าจะตามราคานะ
ใช่ ตามราคา
อันนี้ปีอะไรครับ
รถปีสิบเจ็ดครับสองพันสิบเจ็ด
เจ็ดโอ้ แล้วอย่างนี้มันคืออะไรครับปีใหม่แล้วครับ ทำไมน่าอันนี้มันหกห้าศูนย์เหมือนกันป่ะครับ
อันนี้จะเป็นรหัส R อันนี้ F
F อันนี้ R
R ไฟกลม
แล้วลุงอยู่ไหนฮะ
ลุงลุงอยู่ทำเนียบ
แล้วคันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้รถใหม่กว่า
ปีจะใหม่กว่าเพราะโฉมปัจจุบันนะครับ
โอ้ยไม่หกพันแปดหกพันแปดนี่ก็โหน้อยแล้วเนี่ย
ใช่
ถือว่ารถใช้งานน้อยแล้วเนี่ยถ้าเป็นปี สิบโหสองปีใช้แค่หกพันเองเหรอสองปีผมล่อไปสามหมื่นแล้วนะ
สองพันสิบแปด
ขับอะไร
ขี่ขี่เหมือนรถบ้านอ่ะไอ้พวกรถที่ผมใช้อ่ะรถป๊อปนี่ไม่แสนกว่า ไม่กูกอเอาไง ก็มันตีไปแสนกว่าจนมันตีกลับมาศูนย์ใหม่อีกรอบอ่ะก็ขนาดนั้นอ่ะ แล้วเมื่อกี้ผมคันไหนนะที่ผมเอ้ย
นู่น
โอ้โห คันนั้นเลยผมว่าเราไปดูคันนั้นเลยดีกว่าแล้วอย่าเราลองขับคันนั้นเลยแล้วอย่าเราลองขับคันนั้นเลยแล้วอย่าเราลองขับคันนั้นเลย โอ้คันนี้มันมันสีแบบแป๊ดแป๊ดจังเลยมันเป็นตัว limited อะไรป่ะครับ
เป็นสีพิเศษสีคอเซ่ครับ
สีพิเศษอันนี้สั่งทำร้านไหนครับ
สีพิเศษ ฮะเอามาจากโรงงานเลย
ออกมาจากโรงงานเลยอ๋อจากที่ไหนครับโรงงานชลบุรีครับ
ใช่ ใช่
ฮะ
โรงโรงงานที่ระยองไงดูคติ
เอาระยองเหรอเอาเอาเดาเดาถูกเฉยเลยอ่ะเอาเหรอดูคติอยู่ระยองเหรอโอ้แล้วคันนี้มันกี่ซีซีอ่ะ
ใช่คันนี้ผลิตระยอง เก้าร้อยห้าสิบซีซีครับ
เก้าร้อยห้าสิบซีซีเอ้าไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพัน
อืมแล้วอย่างนี้มันมันจมได้เท่าไหร่อ่ะผมอยากได้สักสองเก้าเก้ามันมันถึงมั้ย
เกือบเกือบพัน ปกติก็ ใกล้เคียงครับ
เฮ้ย
เกือบเกือบอีกนิดนึง
เฮ้ย อันนี้ดู ผมนั่งแล้วดูรู้สึกว่า
ตัวเล็กอ่ะ
ดูดีดูดีกว่า
เข้าท่า
ที่ขี่ที่อันนั้นมาอันนั้นมันต่ำไปแล้วอันนั้นมันก็ข้างหน้าไปความรู้สึกเหมือน แซด หกเลยอ่ะ มันเขาเรียกว่า super sport เหมือนกันวะ
มันเป็นรถสปอร์ตเหมือนกันใช่ครับ
อันนี้คือเก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
แล้วมันคือสีพิเศษแล้วมันมีกี่คันครับแบบเนี้ย
มีหลายคันอยู่แต่มีมีไม่ค่อยเยอะปกติมันจะเป็นสีแดงล้วนเลย
เออใช่ปกติผมเห็นเป็นดูคติก็ต้องสีแดงประมาณนั้นนะ
ใช่ต้องแดงแดงแดงดูกติอ่ะแต่เนี้ยมันจะทำสีเหมือนตัว
แดงประมาณนั้น อ๋อ
Superleggera
เพื่อจะสนิทกันอยู่
ใช่ใช่
สนิทกันล่าอะไรเนี่ยสนิทกันอยู่เคยกินเบียร์ด้วยกัน เป็นคนอิตาลีใช่ไหมใช่ไหม เคยกินเบียร์ด้วยกันอยู่แล้วคันเนี้ยมันราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
คันนี้ห้าแสนกว่าบาท
คันนี้เหรอ ห้าแสนกว่าบาท เราพกมาแปดร้อยเราจัดไฟแนนซ์ครับ
จัดได้ท่วม
จัดได้ท่วมฮะหมายถึงยังไงฟรีดาวเหรอ
มีดาว
โอ้ถ้าเครดิตดีนี่ได้เลย
จัดเอาเงินกลับยังได้เลย
โอ้ฮะเอาเงินกลับแถมเงินซื้อรถแถมเงินโอ้โหร้านนี้โอ้สุดยอดโอ้ก็ดีเจริญยนต์ไงมันจะไม่ดีได้ไงเออรถคันนี้วิ่งมาแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
พันกว่าโลครับ
โอ้รถพันโล
พันกว่าโล
ออกใหม่ประมาณเท่าไหร่
เก้าแสน
เก้าแสนโอ้นี่ก็ลดลงมาสี่แสนกว่านะเรามาลองฟังเสียงท่อหน่อยดีกว่าว่าเสียงท่อดูคาติมันจะแตกต่างกับท่อรถปกติ
ใช่เสียงมันจะ
เพราะเพราะว่าอะไร
มันเป็นเครื่องยนต์ L Twin นะ
อ๋อ L Twin L L มาด้วยเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่คนละ
ไม่ใช่
L
อ๋อเครื่องยนต์ท่อมันอยู่ไหนนี่
ท่อมันอยู่ข้างล่างครับ ออกล่างซ้ายขวา
โอ้ โอ้
ซ่อนไว้ด้านล่าง
ท่อมันหลบหลบดีเลยอ่ะ อันนี้ท่อเขาหลบตำรวจหรือว่าไง
หลบหมดแล้ว
หลบหมดเลยนะ โอ้ยหน้าจอมันก็ล้ำดีกว่าดูดิ สุดเลยนี่ที่เปิดเราต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็สตาร์ท ดูดิ ลองฟังเสียงเลยดีกว่า เฮ้ยเปิ้ลนี่จะติดไหมเนี่ย เอ้ยดังกว่ารถป๊อปผมได้ไงวะ ในคอนโดผมรถผมดังสุดแล้วนั้นจริงแบบยามมองคนเปิดประตูมาด่าทุกวันอันนี้ยังดังกว่าอีกโอ้โหสุดเลยผมว่าออกไปลองสตาร์ทตรงนั้นดีกว่าไหม โหสวยว่ะ โหสวยว่ะโอ้โอ้โอ้เอ๊ะกูเดินถอยหลังได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ไม่เดินถอยหลังได้เฉยเลยโอ้งงสิ้นปีกูเดินได้แน่เลยว่ะ เอารถไปไหนแล้ว
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง
โอ้ สุดเลยว่ะปกติแล้วรถอันนี้รถคุณเบนซ์เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
จะไปว่าจะไปขี่ในสนามนะใส่ยางสลิกไปละ
ขี่ในสนาม อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ไปสักทีเลย
โอ้มันจ้าบมากเลยอะ มาเอ้ยคนดูตอนนี้มีความหวังว่ะดูดิดูรอบๆผมผมเอาขาค้ำได้เนี่ย เอ้ยอย่าอย่าไกลมากอย่าไกลมาก อยู่ใกล้ๆเอ้ยอย่าไกลมาก ดูรอบๆดูรอบๆขาผมค้ำขาคนเดียวเลยเนี่ย ไม่ต้องหาใครหาคนค้ำอยู่บอกผมเนี่ยผมเป็นคนค้ำ คนละค้ำเหรอ
เอ้ย คนละคำคนละคำ
อ๋อคนละค้ำโอ้ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปลองเทสหน่อยนะว่ามัน
จัดไปฮะ
ว่ามันเป็นยังไงเอ้ยคุณคุณเวทอนุญาตได้ป่ะเดี๋ยววันนี้เราลองขี่เลยเออ ไป ไปเลย โอ้ เอานะสามสองหนึ่ง เอาละครับน้องๆโหเมื่อกี้ผมไปขี่มาซัดมาสองเก้าเก้าดูเหงื่อแตกเลย โหสุดเลยโหพี่เบนซ์ใครที่สนใจที่จะซื้อรถมาติดต่อเซลเบนซ์ได้เลยปกติอยู่ดูแลร้านเองเลยนะครับผมเสียดายมาวันนี้ไม่เจอเจ้าของ
ใช่
เออผมก็เลย
เจ้าของไม่อยู่วันๆไม่ยอมเข้าร้าน
ใช่ผมเสียดายเห็นเขาไปทำช่องอยู่นะ เสียดายมากเลยว่าจะอยากจะเจอพี่พี่เอ่ออันนี้พี่เบนซ์
พี่เบนนะ
อ๋อเขาเบนซ์หนึ่งครับ
อ่านั่นคนละเบนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่แล้วเดี๋ยวเราคงได้เจอกับพี่เบนซ์นะครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับร้านนี้ร้านอะไรนะ
ดีเจริญยนต์ครับ
ดีเจริญยนต์นะครับผมไปถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อท่อdaivoได้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขายรถดิขายรถโอเคแล้วใครสนใจบิ๊กไบค์มือสองนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีจนถึง
ถึงพันกว่าซีซี
พันกว่าซีซีสองพันสามพันก็มีนะครับเพราะว่ารถยนต์มีเต็นท์อยู่ข้างหลังไงขายรถยนต์ด้วยเครื่อง
อ๋อ
สามพัน สี่พัน มีหมดเลยแม็กลาเรนก็มีสามสิบกว่าล้านอยู่ข้างหลังขายเหมือนกันใช่
โมเดลเหรอ
เออใช่ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะไปลองเอ่อไอคันสี่ห้าหกล้านข้างในอ่ะเดี๋ยวรอบหน้ามาลองคันนั้นเลยเห็นได้ข่าวว่าเฮียเบนซ์เขาห่วงมากใช่ไหม
ใช่เอาไปซ่อนไว้อยู่
อืมเดี๋ยวผมมาปล่อยลมยางเลย ล้อคาร์บงคาร์บอนทุบให้แตกเลยเดี๋ยวชวนไอ้วันว่างๆมาด้วยเอาไหมเผาร้านดีเจริญยนต์ไปเลยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปโอเคครับผมสวัสดีครับ
ปิด
อืม
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป สัญญาจะกลับตัวปรับปรุงหัวใจได้โปรดอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป